ยิ้มหน่อยนะ
บ้าน บ้านก็ไม่ไม่ได้มี
โอ้โห เดี๋ยวนะคะน้องจ๋าโทษทีค่ะ
อะไรก็แค่ ได้ไปกินข้าว ที่บ้านกับครอบครัว
น้องใครจ๊ะเห็นแบบ
นานๆทีได้กิน
น้องเองพี่หนิง
น้องอ้อมพัดได้น้อง อ้อมวิดีโออ้อม
น้องหนาวมาก เห็นเนาะเห็นปะ
มาต้องใช้ทิชชู่แล้วลูก
โอ้ย
คิดจะ กินทุกอย่างที่มันอร่อย อ๋อใช่อยากเปิดร้าน
เปิดร้านเค้กแล้ว
แต่ยังยังยังไม่ได้แค่นี้แค่คิดเล่นๆแล้วกลับไปคุยกับพ่อ
คืนอันนี้คืนน้อง
พ่อก็เหมือนเดิมครับ อยากทำอะไรก็ทำ
ได้ป่ะได้ป่ะช้าไปนะเข้ามาตัว
พ่อจะบอกว่าใจเย็น พ่อ
นี่ช่วยน้อง
หมากมีโชว์
ยังไม่มีครับแต่ แต่ เดิมครับ
ใครถือให้หน่อยดิอ้อมอ้อม
ฮะ
ต้องทำงานตอนนี้เรียน
อ้อมถือนี่ให้พี่หน่อยได้ไหมพี่ถือเนี่ยเนี่ยเนี่ยถือนี่ไม่ไม่ถือเนี่ยลูก
อัดวิดีโอเฉยเลย
ถือไว้หนึ่งรอบ เธอหมุนหนึ่งรอบแล้วเธอนั่ง
แต่เราต้องถ่ายวิดีโอแล้ว
เป็นคำตอบที่ตอบไม่ได้ครับ
โอ้ยมันเห็น
ไม่ได้
กระดาษให้มา
ได้แล้วค่ะ
ได้ทิชชู่แล้วได้ลองเปียกก็แล้วกัน
ได้ทิชชู่แล้ว เด็กเครื่องสำอางออกว่า
น้ำมือได้ไหม ฟาดเขาเลยอ่ะ
ซับมันไหมซับมัน น้องมีซับมัน
มีมีมีรับมันไหมมา
เดี๋ยวไม่รอเว้ย
ไม่มีอ่ะเอาตอนนี้คือเอาให้ผอมลงก่อนเพราะว่า
เห็นกันปะล่ะ
ทำพักละช่วง
อ่าค่ะ
น้อยไหม
เอาว่าเอาค่ะ
ถ้าถามตอนนี้คงไม่น้อยแล้วเพราะว่าช่วงก่อนอ้วนกว่านี้ ก็ลดได้ก็ ใช่ก็ตั้งแต่เด็กแล้วครับเป็นนักกีฬาด้วย ก็อยากนี่จริงก็อยากครับแต่ว่า เรากลับบ้านทั้งทีนะเราเราก็พยายามกินอะไรที่เราชอบ
จ้าแป๊บนึง
มากๆครับกินเยอะๆเดี๋ยวไป
มาครับ ทับมันครับ
นี่ไปทำบุญไป ปั่นจักรยานไปไหว้พระ เพื่อนอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นญาติใหม่
จะได้เครื่องสำอาง
ไม่นะครับเขาก็
อันนี้มันเครื่องสำอางไม่หลุด
เขาอาจจะเห่อแต่ว่า
นี่ไง
เขาเก็บอาการดี
ออมเธอนั่งแล้วเธอถ่ายมุมนี้มุมหน้าดีกว่า
ได้ไหม
เห็นไหมงานเยอะๆครับ
เอามุมหน้าดีกว่ามุมหน้า
ไหนออก
อ้อมมามุมอ้อมมามุมหน้าดีกว่า
กลับมาไม่ได้ ไหนอ่ะขอไปรับของแป๊บพี่เองก็ได้
เสร็จแล้วเหรอ
กดกดเธอกดเธอกดมา
ไปแล้วไปแล้ว